ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ บรรยากาศปลุกเร้าเหลือเกินแพทริกลั่นพาช้างศึกซีเกมต้องซิวทองกลับไทยให้จงได้ โดยพาตริกกุนสตาฟสันดาวยิงลูกครึ่งทัพช้างศึกซีเกมลั่นขอคว้าเหรียญทองกลับประเทศให้จงได้เผยตื่นเต้นกับบรรยากาศในสนามทุกครั้งหลังได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนบอลชาวไทยโดยดาวยิงลูกครึ่งไทยสวีดิชวัยเจ็ดปีอย่างทางแพทริกกุนสตาฟสันตะบันไปแล้วถึงสามประตูในทัวร์นาเมนต์ซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมช่วยให้ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีเข้าไปชิงชนะเลิศเพื่อจะลุ้นเหรียญทองกับทางทีมชาติ Vietnam ซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะเจอกันกองหน้าตัวเก่งของทัพช้างศึกซีเกมก็ได้ออกมาพูดถึงการแข่งขันในครั้งนี้พร้อมกับเป้าหมายที่จะต้องทำให้จงได้ซึ่งแพทริกกุนสตาฟสันได้ออกมาเปิดเผยได้ว่าก่อนอื่นเลยนะผมคิดว่าซีเกมคือการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ของชาวอาเซียนโดยเฉพาะกับการแข่งขันฟุตบอลที่แฟนบอลให้ความสนใจเป็นอย่างมากโดยจากแฟนบอลที่เข้ามาเกือบเต็มสนามในแต่ละนัดและที่สำคัญแฟนบอลชาวไทยตามมาเชียร์กันถึงขอบสนาม เป็นการปลุกเร้าพวกเราเป็นอย่างดีและผมเองก็ตื่นเต้นกับบรรยากาศแบบนี้เช่นเดียวกันและแน่นอนว่าเรานั้นต้องคว้าเหรียญทองให้จงได้เพื่อตอบแทนชาวไทยตอบแทนแฟนบอลของเราซึ่งเราต้องทำงานอย่างหนักให้หนักขึ้นมุ่งมั่นและก็สู้ทุกนัดผมมั่นใจนะว่าเราสามารถทำได้อย่างแน่นอนทั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีจะพบกับทางเจ้าภาพทีมชาติ Vietnam ณ สนามมีดินสเตเดียมกรุงฮานอยในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับสู้ๆนะฮะทีมชาติไทย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอล Vietnam หลังเข้าชิงชนะเลิศพบกับทางทีมชาติไทยโดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่ามีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันขอแสดงความยินดีกับทางทีมและพบกันไทยแลนด์ที่มีดิน คอมเมนต์ต่อมาดูฟอร์มการเล่นของทั้ง Vietnam และก็ไทยนัดล่าสุดพบว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ทีมโชคดีจะชนะ คอมเมนต์ต่อมา Vietnam ต้องการกองหน้าที่มีระดับจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมาเชื่อเสมอมาว่า Vietnam จะป้องกันเหรียญทองได้สำเร็จในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเราหวังว่า Vietnam จะพัฒนากองหน้าของตนในรอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามได้แชมป์ลีกครั้งที่ สามสิบเอ็ด เพราะมีโค้ชที่มีความสามารถและก็กระตือรือร้น กองหลังที่มีความสามารถและกล้าหาญ หงดุก เชียนหลิน หงดวง แต่ผู้เล่นจู่โจมอายุสามปีไม่มีประสบการณ์ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามจะเอาชนะไทยอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมา บอกตามตรงนะว่าผมไม่กลัวเสียใจถ้าชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเวียดนามเล่นแบบนี้และเจอ ยู ยี่สิบสาม ปีไทยแลนด์ในรอบชิง ผมบอกเลยว่ากังวลเกินไป คอมเมนต์ต่อมา การพบกันประเทศไทยที่แมตช์ที่ยากและก็สำคัญที่สุดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ดูแมตช์ที่เวียดนามเล่นมาจนถึงตอนนี้ ฉันยังไม่เข้าใจนะว่าทำไมเวียดนามชนะอินโดนีเซียไป สามต่อศูนย์ ใครก็ได้อธิบายให้ฟังที คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามจะพบกับทางไทยในรอบชิงชนะเลิศ คราวนี้โพกิ้งจะไม่มีโอกาสโชคดีเท่าถ้วย เอ เอฟ เอฟ เขาจะพลาดดินแดนเวียดนามที่เขาไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามเอาชนะอินโดนีเซียไป สามต่อศูนย์ ใน เก้าสิบ นาที แต่อะไรไทยแลนด์ต้องต่อเวลาพิเศษจนถึงจะเอาชนะได้ หนึ่งต่อศูนย์ คอมเมนต์ต่อมา นักเตะกลุ่มนี้ไทยมีเทคนิคดีๆมากมาย แต่เพราะว่านักเตะหลายคนมาจากยุโรป เล่นแบบไร้เดียงสา พวกเขาไม่มีสิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์ ไม่ต่างกับทางไทยแลนด์รุ่นก่อนหน้านี้ ผมเชื่อนะว่าเวียดนามเจอไทยแลนด์ในรอบชิงชนะเลิศ เวียดนามมีโอกาสที่จะเอาชนะมากกว่าในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา มอบถ้วยให้ประเทศไทยซะ นักเตะที่ดีเกินไป พวกเขาอยู่ระดับที่เหนือกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซะอีกนะ คอมเมนต์ต่อมา พอดูบอลไทยอินโดก็ไม่เห็นจะมีอะไรโดดเด่นเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามเอาชนะไทยไป สองต่อศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศ ฉันชอบผลการแข่งขันในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา มาเลชนะไทย มาเลแพ้เวียดนาม อินโดนีเซียแพ้เรา สาม ประตู ไทยชนะอินโดนีเซีย หนึ่ง ประตู สถิติทั้งหมดอยู่ฝ่ายเราก่อนรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา เดี๋ยวก่อนเราจะแสดงให้คุณได้เห็นนะว่าการแสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้นคืออะไร คอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าเวียดนามชนะเพราะนายปาร์คเป็นหลัก ใช่ประเทศไทยชนะด้วยคุณภาพของผู้เล่นซะที่ไหนกันเล่า อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทีมชาติญี่ปุ่นประกาศ ยี่สิบแปด รายชื่อดวลทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ โดยทัพซามูไรบลูทีมชาติญี่ปุ่นประกาศ ยี่สิบแปด รายชื่อนักเตะชุดทำศึก เอฟีฟ่าเดย์ดวลทีมชาติปารากวัย และก็ทีมชาติบราซิลวันที่สอง และก็วันที่หก มิถุนายน พร้อมทั้งเตรียมทำศึกฟุตบอลกิรินคัพ สองพันยี่สิบสอง ดวลกาน่า ชิลี และก็ตุนิเซีย ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ มิถุนายน จาก ยี่สิบแปด รายชื่อเพื่อนชนาธิปสงกสิน จากคาวาซากิฟรอนตาเล่ติดทีมชาติญี่ปุ่น สอง ราย ทั้งโซโกะ ทานิกุชิ และก็มิกิ จามาเนะ ส่วน ยี่สิบแปด รายชื่อทีมชาติญี่ปุ่นไว้ดังต่อไปนี้ เริ่มจากนะผมผู้รักษาประตูก็จะเป็น เออิจิ คาวาชิมะ จากทางซาบรุก ชุยจิกอนดาจากทางชิมิสุเอสเพา ดานิเอลชมิดจากทางแซงทริดอง เคสุเกะโอซาโกะจากทางซานวาชิฮิโรชิมา ส่วนกองหลังนั้นก็จะเป็นมายะโยชิดะจากทางซามโดเรีย ทาเกฮิโร่โทมิยาสึจากทางอาร์เซนอล โคอิตาคุระจากทางชาเก้นศูนย์สี่ โชโกะชานิกุชิจากทางคาวาซากิฟอนตาเล่ มิกิจามาเนะจากทางคาวาซากิฟอนตาเล่ ฮิโรกิอิโตะจากทางสตุตการ์ด ยูกินาริสุกาวาระจากทางอาเซกอัลมา ยูโตะนากาโตโมะจากทาง เอฟ ซี โตเกียว และยูตะนากามายะจากทาง พี อี ซี ชิโว ส่วนกองกลางนั้นก็จะเป็นฮิเดมาสะโมริตะจากทางชานต้าคาบราวาตารุเอนโดจากทางสตุตการ์ด อาโอทานากะจากทางฟอนชูน่าดุสเซนดอฟ เกงกิฮารากุชิจากทางอูนิโอนเบอร์ลิน ทาคุชิบาชากิจากทางเลกาเนส ทาคุมิมินามิโนะจากทางลิเวอร์พูล จุนยะอิโตะจากทาง เค อาร์ ซี เกง ทาเคฟุสะคุโบะจากทางมายอนกา คาโอรุมิโทมะจากทางเรอัลจูเนียนแซงกิรัว ริสึโดอันจากทาง พี เอส วี ทาคุมะอาซาโนะจากทางฟาว เอฟ แอล โบคุม และก็ไดอิชิคามาดะจากทางแฟรงก์เฟิร์ต ส่วนกองหน้านั้นก็จะเป็นเคียวโกะฟูโรฮาชิจากทางเชลติก อายาเซอุเอดะจากทางคาชิมะแอตเลอร์ และก็ไดเซนมาอิดะจากทางเชลติกในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมญี่ปุ่นก็ประกาศรายชื่อนะฮะเตะกระชับมิตรทีมชาติในช่วง สองถึงสิบสี่ มิถุนายนที่ถึงนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาดามแป้งเดินทางถึงฮานอยเตือนหนึ่งสิ่งทีมชาติไทยนัดชิงกับทาง Vietnam โดยทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยกำชับแข้งไทยช้างศึกอายุ ยี่สิบสาม ปีควบคุมอารมณ์ให้ดีกว่านี้หน่อยก่อนจะพบกับทางเจ้าภาพ Vietnam นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด วันอาทิตย์นี้ซึ่งช้างศึกอายุ ยี่สิบสาม ปีมีผู้เล่นที่ต้องออกจากสนามตั้งแต่นัดแรกกับทางมาเลเซียก่อนที่ล่าสุดจะเกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำอีกครั้งในรอบรองชนะเลิศที่ต่อเวลาพิเศษไทยชนะอินโดเป็นต่อศูนย์วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมาดามแป้งผู้จัดการทัพช้างศึกได้กล่าวนะว่าแป้งเข้าใจบรรยากาศในสนามนะว่าทุกคนคงกดดันและพยายามสู้เต็มที่ซึ่งเรานั้นจะไม่โทษกันแต่ก็ได้เตือนเขาอยากให้คุมอารมณ์กันมากกว่านี้หน่อยขอโทษแฟนฟุตบอลที่ทำให้ไม่สบายใจเพราะเรานั้นมีบทเรียนแล้วว่าในสถานการณ์ที่เสียเปรียบเรื่องตัวผู้เล่นมันส่งผลต่อเกมอย่างไรดังนั้นแป้งได้ขอให้น้องๆมีสติมีสมาธิอยู่ในเกมตลอด เก้าสิบ นาทีส่วนอย่างอื่นเป็นหน้าที่ของทางผู้จัดการนะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงฮานอยเป็นที่เรียบร้อยโค้ชมาโน่จะปล่อยนักเตะพักหนึ่งวันจากเกมต่อเนื่องและก็ต้องเล่นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนัดเมื่อวันก่อนนี้หวังว่าทุกคนจะสามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายขึ้นมาได้พร้อมพบกับทางเจ้าภาพในรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ สำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเตรียมพบกับทาง Vietnam เจ้าภาพในฟุตบอลซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามมีดินสเตเดียมกรุงฮานอย เป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจพวกเขาและก็ไปรอลุ้นกับพวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เจ้าเม็ดซูฮกชาติอาเซียนแกร่งขึ้นมากนะ ห้ามประมาทเด็ดขาด โดยมูฮัมหมัดอุซานมูซาบอกฟุตซอลอาเซียนทุกวันนี้ไม่ใช่หมูให้เคี้ยวกันง่ายๆแล้ว เราต้องเร่งพัฒนาให้มากยิ่งขึ้น ห้ามประมาทหลังจากนี้เตรียมตัวลุยศึกชิงแชมป์เอเชียต่อไป โดยเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดมุสอานมูซาผู้ที่ทำหนึ่งประตู ในเกมที่ฟุตซอลชายทีมชาติไทยชนะ Vietnam ไป สองต่อศูนย์ คว้าเหรียญทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ฮานัมอารีนา โดยเจ้าเม็ดนะฮะเปิดเผยนะว่าประตูนี้ขอมอบให้กับแฟนฟุตซอลชาวไทย ที่คอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอด แม้ว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติไทยอาจจะเล่นไม่ได้ดีในทุกนัด แต่สามารถทำได้สำเร็จตามเป้าหมาย ต้องยอมรับนะว่าตอนนี้อาเซียนไม่ใช่หมูให้เคี้ยวกันง่ายๆแล้ว หลังจากนี้ไปจะมีการเตรียมตัวเพื่อจะแย่งหรือว่าแข่งขันชิงแชมป์เอเชียกันต่อไปนะ เป็นว่างานนี้ก็ดีใจด้วยนะฮะ กับทีมฟุตซอลของไทยที่มาถึงจุดสูงสุดอีกครั้ง และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ